เล่นน้ำเนาะ
ลูฟี่ เราว่ายน้ำไม่ได้ลืมแล้วเหรอ ฉันได้ข่าวมาว่ามีเกาะใกล้ๆนี้ เป็นเกาะที่เขาว่ากันว่ามีเจ้าหญิงหมากฝรั่งแสนสวย กับสมบัติขนมมากมายพวกนายสนใจไหมล่ะ
ขนมเหรออยากกินอยากกินอ่ะ
ก็ให้คิวม้วนมันทำสิแล้วมันไปไหนกันหมดล่ะเนี่ย
เจ้าโง่ตอนหนึ่งมันยัดได้แค่6 คน
แล้วอีก2 คนมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยนะ
ไหน เสียงมาจากไหนเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยนะครับช่วยผมด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ นั่นไงมาแล้ว
เดี๋ยวฉันจัดการพา2 คนนั้นขึ้นเรือเอง
ลูฟี่ขอนะ เรือคือปะการังปลอม
พวกนายเป็นใครทำไมถึงไปลอยคอในทะเลได้เนี่ย
พวกเราคือ
หยุดเดี๋ยวพูดเองฉันคือกัปตันคานาโกหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดวาฬสีน้ำเงินอันยิ่งใหญ่ในเขตนี้
เก๋
ส่วนนี่แฟลปแจ็คลูกมือฉัน
อ๋อ โจรสลัดวาฬสีน้ำเงินน่ะเหรอ ไม่เห็นรู้จักเลย
ไม่รู้จักได้ไงฉัน2 คนค่าหัวรวมกันตั้ง 8,000 ล้านเชียวนะ
8,000 ล้านเบลี
8,000 ล้านกีบแล้วทำไมไปอยู่ในน้ำแบบนั้นได้ล่ะน่ะคือฉันเห็นเจ้าสมุทรกำลังทำร้ายปลาตัวน้อยอยู่นะฉันก็ทนไม่ได้ที่เห็นปลาตัวน้อยถูกรังแกโดยเจ้าตัวใหญ่เป็นเจ้าสมุทรแล้วไงสุดท้ายก็ปลาเหมือนกันจะทำร้ายกันทำไมฉันก็ทนไม่ได้นะเลยไปช่วยสักหน่อยเผื่อสักวันเหล่าปลาน้อยเนี่ยจะล้มล้างเจ้าสมุทรได้ โอ้นายนี่สุดยอดเลยแล้วตกลงมาลอยคอได้ไงฉันลืมไปว่าว่ายน้ำไม่ได้พอดีกินผลขี้โมขี้โมเข้าไปนะ
ผลขี้โมขี้โมไม่ใช่เหรอคะ
นี่ คือตะกี้ฉันได้ยินมาว่าพวกนายกำลังจะไปเกาะแคนดี้เหรอฉันพอรู้อะไรที่นั่นมาบ้างนะพวกนายอยากรู้ปะล่ะพอดีฉันมีข้อมูลอยู่ในแฟลชไดรฟ์นี่ขอยืมคอมหน่อยดิโอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิโซโลนายพาเขาไปหน่อยดิ
โอ้ได้
ฮัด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 
จะดีเหรอลูฟี่
กัปตันเขาไว้ใจได้นะ
หมายถึงโซโลนะ
นี่คือห้องแอดมินนะ
โอเค
ส่วนตรงนี้ก็คือห้องไฟ
มืดไปหน่อยนะ
อันนี้คือห้องนอนผู้หญิงอันนี้เป็นทางเดินส่วนอันนี้
ไอ้คนนำทางตะกี้มันหายไปไหนแล้วล่ะแต่ช่างมันละกันเรือลำนี้ต้องเป็นของฉัน
กรุณาใส่รหัสค่ะ
กูนับเลขไม่เป็น
สองคนนั้นไปนานจัง เริ่มห่วงแล้ววะแยกกันไปหาดีไหม
ไปสิไปสิแยกไป
หนุ่มน้อยเดี๋ยวมากับพี่สาวนะจ๊ะเดี๋ยวจะแจ๊ะแจ๊ะเลยเด้อได้ดิพี่นามีอ่ะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะคุริมะแจ๊ะน้อยลูฟี่ปะ
9แล้วต่อไปก็10เรียบร้อยเพียงเท่านี้เรือลำนี้ก็ติดไวรัสกลายเป็นของฉันแล้ว
ลูฟี่ฉันว่าเรือนี้ติดไวรัสเดี๋ยวฉันไปแก้ก่อนนะดูแลตัวเองดีๆล่ะเดี๋ยวฉันมาอ่ะน้องหน่อยน้องหน่อย
โอเค
น้องหน่อยน้องหน่อย ให้ตายสิจับไม่ทันต้องรีบแก้ระบบ
ใส่รหัสด้วย
ห่วย ลูฟี่ฉันแก้ระบบได้แล้วนะอุ้ยวาย ครูครู ครัช
เฮ้ย
โหวตนั่น
ไม่นะครับกัปตันทำไมคุณทำอะไรลงไปล่ะ
กัปตันของเธอ พยายามจะยึดเรือของพวกเรา และก็ฆ่าโซโลกับลูฟี่ โหงคู่
ไอ้ยึดเรือใช่ แต่ไอ้หัวมอสนั่นหายไปเอง ส่วนไอ้หมวกฟางนั่นฉันไม่รู้จริง ๆ นะ
นี่เหรอพลังของผลคิโมคิโม โหวตขอโทษครับกัปตัน มันจำเป็นนี่หว่า
น้อยไอ้เจ้าคนทรยศ
เอาไงกับเด็กนี่ต่อดี นามิ
เอางี้สิ ฉันมีไอเดียพิเศษ
อะไรเหรอ
นี่ไง กระบองคุริมะ
นั่นกระบองใหม่
แกว่งไปแกว่งมาโอ๊ย
เฮ้ย ตายเลย
ถ้าอยากรู้ทำไม เรื่องมันมีอยู่ว่า นี่หนุ่มน้อย พอรู้ทางไปเกาะแคนดี้ใช่ไหม พาพี่สาวสุดสวยไปหน่อยเซ่และพี่จะแบ่งขนมหวานให้ดม
ได้ได้ได้อยากกินครับ
เดี๋ยวรอนี่ก่อนนะแป๊บหนึ่งอันนิดหน่อยนิดเดียว เดี๋ยวมานะเล็ก
ลูฟี่ นี่คือฉากย้อนอดีตจำได้ไหม เดี๋ยวฉันไปซ่อมไฟก่อนนะ ตามฉากตามฉากอันน้อง
โอเค
น้องนะดึงดึงดึงด้วย ลูฟี่ทำเลยหน่อยสิ
ว่าไง
ไอ้เจ้ากระบองบ้าเนี่ยใช่ยังไงเหรอ
โอ้
ไอ้เจ๊กว่างตีตีเลย
เออ
นี่พี่สาว เรามาถึงเกาะแคนดี้แล้ว นั่นไง เจ้าหญิงมารับเราถึงเรือเลย
ไหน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  ใช่เหรอเจ้าหญิงเหรอโอ้ยเราร่างกายใช่เหรอเจ้าหญิงเหรอ
นี่พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่ยะ นี่เธอจะทำอะไรฉันเนี่ยฮะ
ทดลองกระบองใหม่ขอหน่อยนะท่านหลวง
ว้า ย
นี่พี่สาวฆ่าคนอีกแล้วเหรอว้าก็แน่ละสิกระบองคุริมะ